เท่าไหร่สูง 185 ครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ไปฟังได้ใน YouTube นะครับ ช่อง Big M Krittarit Official นะครับ เป็นช่องอย่างเป็นทางการของพี่เองนะครับ แล้วก็ ใน JOOX ก็มีนะครับ ร้องไว้หลายเพลงแล้ว ลองเข้าไปฟังได้ cover พิมพ์กฤตฤทธิ์บุตรพรหมนะครับ ชื่อจริงเลย นะครับ ลองเข้าไปฟังกันได้ เมื่อวานเพิ่ง <coughs> ครับ cover เพลง หมื่นคำลา ของนนทนนท์ไปนะครับ ลองเข้าไปฟังกันได้ บอกอีสานมวลมวล อยู่อยากเป็น FC อ้าวตอนนี้ยังไม่ได้เป็นเหรอคะ ได้น้ำหนักเท่าไหร่ หนัก 81 ครับ แต่สูง 185 ไง มันก็เลยดูไม่อ้วน นะครับ สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ เราเหลือเวลาอีกแค่ 5 นาทีสุดท้าย ก่อนจะจากกันไปคืนนี้ ละครร้อยป่าสนุกมาก ต้องไปสวดมนต์แล้ว ไม่สนใจ อ้าว อ่านไม่ทันเนาะ <laughs> นะครับ ยังไงก็ฝากสวดมนต์เผื่อด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปสวดบ้างคืนนี้ อีก 5 นาทียังไม่ไปนะครับ เข้ามาคุยกันก่อนได้ อีกแค่ 5 นาทีนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรให้ดูก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ ล่าสุดลงคลิปReact นะครับ คู่กับ พี่อ้ำ กับสีตางกับแม่สีตางนะครับโอ้โหยอดวิวสูงมาก ลงแบบเล่นๆ โดยที่ไม่ตั้งใจ ก็สนุกดีครับ TikTok เป็นแอปพลิเคชันที่สร้างความบันเทิง แล้วก็ทำให้เราเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ เพราะว่าเราจะต้อง create คลิปตลกๆนะ ร้อยป่าสนุกมากฮากระจายหล่อเกิน ขอบคุณมากครับ อ่านไม่ทัน <laughs> ขอกำลังใจหนูหนูจะไปสอบ โอเคครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอฝาก IG ด้วยนะครับ IG Instagram นะครับ ถ้าน้องๆ พี่ๆ น้องๆคนไหนเล่น Instagram นะครับ Big M ภาษาอังกฤษ bigm_ กฤตฤทธิ์ krittarit นะครับ คือ ผมจะลงภาพอัปเดตละคร ต่างๆนะครับ แล้วก็ลงคลิปน่ารักน่ารักด้วยนอกจากใน TikTok แล้ว Instagram เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เข้าไปติดตามกันได้ แฟนเพจก็มี Facebook ก็มีนะครับ อีก 2 นาที อยากฟังเพลงอะไร หรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหน ลองเข้าไปคอมเมนต์ใน IG ได้นะครับ มีอะไรก็แท็กกันมาได้นะ อยู่บ้านฝนตกไหมตอนนี้ น่าจะหยุดตกแล้วครับ เงียบไปแล้ว หมาก็เงียบแล้วเช่นกัน พี่เชียร์ทีมไหนหงส์กับผี พี่เชียร์เชลซี แต่ตอนนี้เชลซีฟอร์มตกไปแล้ว ฟอร์มตกไปเยอะเลยครับ แต่ถ้าให้เลือกระหว่างหงส์กับผีก็คงจะเลือกไม่ได้จริงๆนะฮะ ทีมโปรดของเรา หลับเป็นที่เรียบร้อย อิจฉาน้องหมา อยากเห็นแฝดพี่ เนี่ยมีคนถามมาก ถามเยอะมากเรื่องแฝดนะครับ นี่เชื่อจริงๆเหรอครับว่ามีแฝด อีก 1 นาทีสุดท้าย อ่ะ ใครอยากบอกอะไรบอกมานะครับ เดี๋ยวจะแยกย้ายกันแล้ว ยังไงก็ฝาก IG ฝาก Facebook ด้วยนะครับ Facebook Big M กฤตฤทธิ์ บุตรพรหม Big M ครับ อันนี้คือแฟนเพจ พี่มีทำ YouTube ไหม YouTube มีครับ YouTube ก็ชื่อ Big M กฤตฤทธิ์ บุตรพรหม Official นะครับ เข้าไปซับสไครบ์กันได้ ในนั้นมีเพลงที่ผมจะ เอ้ย มีเพลงที่ผม cover ลอง cover แล้วก็มีเพลงประกอบละครด้วย เข้าไปฟังกันได้นะครับ โอเค เราคงต้องแยกย้ายกันแล้ว เดี๋ยวไว้มีโอกาสคราวหน้าเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่นะครับ จะหาเพลงมาร้องให้ฟังก็แล้วกันนะ โอเคไหมนะครับ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ แล้วเจอกัน